สารกึ่งตัวนำเนี่ยเป็นวัสดุ ทางอิเล็กทรอนิกส์ชนิดหนึ่งเป็นวัสดุทั่วไปนี่แหละ แต่ว่าสมบัติของมันก็คือ ปกติแล้วเนี่ยมันจะไม่นำไฟฟ้า แต่การนำไฟฟ้าของมันเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเมื่อเพิ่มอุณหภูมิ การนำไฟฟ้าของมันจะเพิ่มขึ้นเมื่อเพิ่มอุณหภูมิ ถ้าสมมติเราเขียนเป็นแผนภาพแถบพลังงาน เหมือนที่เราเรียนในอินออเหมือนที่เราเรียนจริงๆ Gen Chem ก็น่าจะพูดถึง ถ้าเราเขียนเป็นแผนภาพในทฤษฎีแถบพลังงาน เราสามารถจำแนกวัสดุ ตามการนำไฟฟ้าได้ 3 แบบถูกไหมครับ ก็คือตัวนำไฟฟ้าหรือ conductor สารกึ่งตัวนำหรือ semiconductor แล้วก็ฉนวนไฟฟ้าหรือ insulator ทำไมมันถึงนำไฟฟ้าทำไมมันถึงไม่นำไฟฟ้า มันสัมพันธ์กับ band gap หรือผลต่างระดับพลังงานของสิ่งที่เรียกว่า valence band กับ conduction band valence band กับ conduction band คือปกติแล้วเนี่ยวัสดุหรือสารทั่วไปเนี่ยเวลาเรา fill อิเล็กตรอนหรือมันอยู่เฉยๆเนี่ยอิเล็กตรอนมันจะมาจบที่ valence band ก็คือเรา fill ไปถึง valence band ถ้า มันจะนำไฟฟ้าเนี่ยมันจะต้องมีอิเล็กตรอนอยู่ใน conduction band ด้วย มันจะต้องมีอิเล็กตรอนอยู่ใน conduction band ด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ตัวที่เป็นตัวนำไฟฟ้าเนี่ยก็คือโลหะเกือบทุกชนิดใช่ไหมครับ conductor ที่เป็นตัวนำไฟฟ้าเนี่ยมันมีอิเล็กตรอนในสถานะทั่วไปอ่ะมันมีอิเล็กตรอนอยู่ใน conduction band พร้อมแล้ว พูดง่ายๆก็คือ valence band กับ conduction band มันแทบจะติดกันเลย หรือบางทีอาจจะ overlap กัน เพราะฉะนั้นเนี่ย conductor หรือตัวนำไฟฟ้าเนี่ยมันนำไฟฟ้าได้เพราะว่า อิเล็กตรอนมันพร้อมอยู่ในนี้อยู่แล้วอยู่ใน conduction band อยู่แล้ว ส่วน insulator หรือฉนวนไฟฟ้าเนี่ยอันนี้นะ band gap มันเยอะเกินไป band gap มันเยอะเกินไป เพราะฉะนั้น excite อิเล็กตรอนใน valence band ขึ้นไปถึง conduction band ไม่ได้ เนื่องจาก band gap มันกว้างเกินไป มันก็เลยยังไงก็ไม่นำไฟฟ้าเป็น insulator อ่ะ ส่วนตัวที่ก้ำกึ่งที่เราใช้กันในวันนี้ก็คือ semiconductor สารกึ่งตัวนำ band gap มันไม่ได้ น้อย แต่ก็ไม่ได้เยอะเหมือนกัน นี่ก็จำตัวเลขไม่ได้แล้วว่าต้องมีค่าประมาณเท่าไหร่แต่ว่าเอาเป็นว่า band gap มันไม่ได้สูงขนาดนั้น แปลว่าเรามีทางพอที่จะ excite อิเล็กตรอนที่อยู่ใน valence band ขึ้นไปที่ conduction band ได้ แล้วถ้า excite ได้ปุ๊บมันก็นำไฟฟ้านั่นแหละ แล้ววิธีหนึ่งในการ excite ก็คือเพิ่มอุณหภูมิเนาะเพิ่มอุณหภูมิ ถ้าเราเรียน Phy Chem 2ถ้าเราเรียน stat thermo statistical thermodynamics เนี่ยเราก็จะพบว่าอุณหภูมิมันส่งผลต่อระดับพลังงานที่อิเล็กตรอนไป fill แล้วสุดท้ายเราก็จะพบว่าตรงนี้เมื่อเพิ่มอุณหภูมิเนี่ยอิเล็กตรอนมันสามารถจัมป์ขึ้นไปอยู่บนนี้ได้บน conduction band ได้ มันก็เลยเป็นสมบัติเฉพาะตัวของ semiconductor หรือสารกึ่งตัวนำว่าเมื่อเราเพิ่มอุณหภูมิ การไฟฟ้าของมันก็จะเพิ่มขึ้น วัสดุที่ทำตัวเป็นสารกึ่งตัวนำหรือเซมิคอนดักเตอร์ได้ก็คือ โลหะเอ้ยไม่ใช่โลหะขอโทษ ก็คือเป็นธาตุในกลุ่ม 14 ธาตุในหมู่ 14 ก็คือหมู่ 4A นั่นแหละ ก็คือ เรามักจะเจอแค่ 2 ตัวนั่นแหละ ก็คือซิลิคอนกับเจอร์เมเนียม ซิลิคอนกับเจอร์เมเนียมเนี่ยเป็น สารกึ่งตัวนำได้นะครับ โอเคไหมอันนี้ก็คือทบทวนเนาะอธิบายว่าระดับพลังงานส่งผลต่อการนำไฟฟ้าได้ยังไง โอเคนะ แต่ทีเนี้ย ถ้าจะต้องมาให้ อุณหภูมิเยอะๆเพื่อที่จะทำให้มันนำไฟฟ้าเนี่ยมันก็ยุ่งยาก เพราะฉะนั้นวิธีหนึ่งในการเพิ่มการนำไฟฟ้า ของเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยก็คือเราโดปมันด้วยธาตุชนิดอื่น เราโดปเซมิคอนดักเตอร์โดปซิลิคอนหรือโดปเจอร์เมเนียมเนี่ยด้วยธาตุชนิดอื่น เราโดปด้วย dopant ธาตุชนิดอื่น ซึ่งไอ้คำว่าโดปเนี่ยคือใส่ไปน้อยมากเลยประมาณ1ใน 10 ล้านส่วนหรืออะไรเงี้ยคือน้อยมาก เพราะไม่งั้นมันจะสูญเสียสมบัติเซมิคอนดักเตอร์ไปเลย พวกของแข็งพวกนี้โครงสร้างของแข็งของมันมีผลอย่างมากต่อสมบัติทางกายภาพกับสมบัติทางเคมี เขาถึงได้แบบต้องมาศึกษาการพัฒนา catalyst อะไรอย่างเงี้ยนะ เราโดปอะไรเข้าไปล่ะ เราโดปได้สองแบบ เราโดปได้แบบโดยที่ใส่ ธาตุในหมู่ 15 หรือหมู่ 5A เนี่ยคือฟอสฟอรัสไนโตรเจนหรืออาร์เซนิก หรือเราโดปด้วยธาตุในหมู่ 13 อลูมิเนียม อินเดียม แกลเลียม มันจะเพิ่มการนำไฟฟ้าด้วย mechanism ที่คล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกัน อ่ะถ้าเราโดปด้วยหมู่ 15อ่ะอย่าลืมนะว่าซิลิคอนเจอร์เมเนียมอะไรเนี่ยอยู่หมู่ 14 ถูกปะอ่ะฉะนั้นมันมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนมันมีอิเล็กตรอนวงนอกสุดกี่ตัว 4 ตัวแล้วเนาะ อ่ะแล้วปกติธาตุตรงนี้เราก็อยากให้มันครบ octet ถูกปะก็คือมันต้องการอีก 4 ตัวถูกไหมครับ แต่ทีเนี้ยถ้าเราโดปโลหะเอ้ยถ้าเราโดปธาตุหมู่ 15 เข้าไป ธาตุหมู่ 15 มีอิเล็กตรอนวงนอก 5 ตัวถูกไหม4บวก5เป็น 9 ถูกไหมครับ แปลว่ามันจะมีอิเล็กตรอนเกิน มันจะมีอิเล็กตรอนเกิน เหมือนอย่างเช่นดูในโครงสร้างตรงนี้มันมีซิลิคอน ถ้าเราใส่ฟอสฟอรัสไปปุ๊บ มันแทนที่มันจะครบ octet เป็น 8 ดูตรงนี้ก็ได้ ดูอันบนหรืออันล่างก็ได้ แทนที่มันจะครบเป็น 8 เนี่ย มันกลายเป็นว่ามี 9 มันมี 9อ่ะ มันก็มีอิเล็กตรอนเกินดิ อิเล็กตรอนนี้มันจะไปอยู่ไหนอ่ะ มันอยู่นิ่งๆไม่ได้หรอก มันก็เลยต้องวิ่งไปวิ่งมา เพราะฉะนั้นไอ้การวิ่งไปวิ่งมาของอิเล็กตรอนตรงนี้ก็เลยทำให้เกิดการนำไฟฟ้าได้ เกิดการนำไฟฟ้าได้ แล้วการโดปด้วยธาตุหมู่ 15 เนี่ยมันเหมือนทำให้มันมีอิเล็กตรอนเพิ่มเนาะ ก็เหมือนทำให้มันเป็นลบ เขาก็เลยเรียกว่าเป็น N type semiconductor N ก็คือ negative มาแหละ N type semiconductor ก็คือจากการโดปหมู่ 15 เข้าไปเนี่ย อิเล็กตรอนเนี่ยก็เลยทำอิเล็กตรอนที่เกินเนี่ยเลยทำหน้าที่นำไฟฟ้า โอเคไหมครับสำหรับธาตุหมู่ 15อ่ะในทำนองเดียวกันหรือในทางกลับกันเนี่ยธาตุหมู่ 13 ซึ่งมีแค่ 3 อิเล็กตรอนอลูมิเนียม อินเดียม หรือแกลเลียมเนี่ยซึ่งมีแค่ 3 อิเล็กตรอน4บวก3เป็น 7 ใช่ไหมครับ 7 มันก็ไม่ครบ octet แหละ octet ต้อง 8 แต่มันขาดไป 1 อ่ะแต่มันเกือบแล้วเนาะ7เกือบ8แล้วเพราะฉะนั้น ว่า สารพวกนี้มันทำตัวยังไงมันก็พยายามจะไปหาตัวอื่นมาเติมให้ครบ8ละ เช่นอ่ะดูข้างบนหรือข้างล่างก็ได้นะครับอ่ะถ้าดูข้างล่างอ่ะมันพยายามจะครบ8แล้วแต่ช่องนี้มันเป็นช่องว่างตรงนี้เป็นช่องว่างเราเรียกมันว่า hole H O L E เรียกว่า hole ไอ้ตรงนี้มันอยากครบ8มันก็ไปดึงอิเล็กตรอนจากเพื่อนบ้านมา สมมติถ้ามันดึงอิเล็กตรอนจากเพื่อนบ้านมา ตรงนี้ก็จะ fill แต่ตรงนี้มันก็จะมาเกิด hole ใหม่ ตรงนี้เกิด hole ใหม่เสร็จอ่ะมันก็จะไปดึงอิเล็กตรอนที่อื่นมาอีกอ่ะตรงนี้ก็ครบแต่ไออิเล็กตรอนที่ดึงมาก็จะไอตำแหน่งตรงนั้นอ่ะก็จะกลายเป็น hole เพราะฉะนั้น เมื่อโดปด้วยธาตุหมู่13หรือ 3A แล้วเนี่ย มันทำให้เกิดการขาด octet ใช่ไหมแต่มันสามารถทำให้เกิดการนำไฟฟ้าได้ด้วยการเคลื่อนที่ของโฮนี่แหละ ได้ด้วยการเคลื่อนที่ของโฮจริงๆมันก็คืออิเล็กตรอนนั่นแหละเพียงแต่ว่า พวกนักวัสดุศาสตร์เขาจะชอบเรียกมันใหม่ว่าเป็นโฮแล้วมันเสมือนว่ามันมีประจุบวกถูกปะมันขาดอิเล็กตรอนมันก็เลยคล้ายๆกับว่ามีประจุบวกเขาก็เลยเรียกเซมิคอนดักเตอร์กลุ่มนี้ว่า P type ก็คล้ายๆ positive เนาะ P type semiconductor เพราะฉะนั้นเราก็เลยกล่าวว่า N type semiconductor เนี่ยมีตัวนำไฟฟ้าหรือ majority carrier เนี่ยตัวนำไฟฟ้าพวกที่เป็นพวกส่วนใหญ่เนี่ยเป็นอิเล็กตรอนซึ่งมีประจุบวก ในขณะที่ P type เนี่ย majority carrier เป็น hole ซึ่งมีประจุบวก แต่อย่าลืม hole ก็คืออิเล็กตรอน vacancy แหละ hole มันไม่ได้มีอยู่จริงหรอกมันคือแค่เป็นการขาดอิเล็กตรอนมันก็เลยเหมือนการดึงอิเล็กตรอนอ่ะมันก็เหมือนว่าพอเราดึงอิเล็กตรอนไป hole มันก็เคลื่อนที่ตรงข้ามกับทิศการดึงอิเล็กตรอนถูกปะ เพราะฉะนั้น เพื่อให้ง่ายอ่ะเพื่อแบบมันก็จะมีนักวิทยาศาสตร์หลายคนไม่พูดถึงตัวอิเล็กตรอนใช่ไหมเขาเลยเพื่อให้ง่ายเขาเลยแบบพูดถึงเป็นโฮไปเลยแล้วกันอะไรเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วในเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยตัวที่วิ่งตัวเดียวก็คืออิเล็กตรอนนั่นแหละแต่ว่าพอเพื่อให้ง่ายเนี่ยเขาก็เลยบอกว่า N type เนี่ยมีอิเล็กตรอนเป็นตัวพาประจุส่วน P type เนี่ยมีโฮเป็นตัวพาประจุ แล้วก็ ความรู้เสริมก็คืออิเล็กตรอนเนี่ยมันวิ่งเร็วกว่าโฮ เพราะว่าอิเล็กตรอนเนี่ยตัวเดียวมันก็วิ่งได้แล้วแต่โฮมันเหมือนต้องใช้เวลาในการดึงนิดนึงอะไรเงี้ยครับดึงมา fill ประจุ fill hole เก่าแล้วได้โฮใหม่ มันใช้ process ตรงนี้นานกว่าก็เลยพูดว่าโฮมันวิ่งช้ากว่า อิเล็กตรอน โอเคปะอันนี้ก็คือการทำให้เซมิคอนดักเตอร์มีการนำไฟฟ้าด้วยการโดปด้วยธาตุหมู่15หรือหมู่13ได้เป็น N type กับ P type นะครับ ทบทวนเนาะเหมือนจริงๆน่าจะเคยเรียนแล้ว สไลด์สุดท้ายเลยแล้วกัน โอเค พอเราพูดถึง N type กับ P type semiconductor แล้วเราเอามาทำอะไร เราเอา semiconductor พวกนี้มาทำอะไร การใช้งานอันนึงของ semiconductor เนี่ยก็คือเอามาควบคุมการไหลของประจุ ควบคุมการไหลทิศทางการไหลของกระแสด้วยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เรียกว่าไดโอด ด้วยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เรียกว่าไดโอด ซึ่งไดโอดเนี่ยเกิดจากการเอาเซมิคอนดักเตอร์2ชนิด ก็คือเอา P type semiconductor กับ N type semiconductor เนี่ยมาต่อกัน เอามาต่อกัน แล้วก็เสร็จแล้วก็ต่อแหล่งกำเนิดศักย์ไฟฟ้าข้างนอกใช่ไหม external voltage เข้าไป แล้วก็ดูว่ามันจะนำไฟฟ้าได้ไหมอ่ะอันนี้เป็นรูปจริงของไดโอด อันนี้เป็นสัญลักษณ์วงจรไฟฟ้าของไดโอดนะครับอ่ะไดโอดทำงานยังไง มันควบคุมกระแสไฟฟ้าได้ยังไง คือมันควบคุมให้กระแสไหลได้ในแค่ทิศเดียว ถ้าเกิดว่าเรา apply ผิดทิศทางเนี่ย กระแสจะไม่ไหล ต่างจากโลหะเนาะ โลหะเนี่ย สมมติว่ามีแท่งแท่งโลหะเฉยๆอ่ะ จะให้ศักย์ไฟฟ้าบวกเป็นลบลบเป็นบวกยังไงอ่ะมันก็นำไฟฟ้า แต่พอเป็นไดโอดปุ๊บเนี่ยไม่ได้ละ มันจะได้แค่ทิศเดียว ได้ยังไงเรามาดูกัน อ่ะตั้งสตินะฮะ มันจะงงๆนิดนึงตั้งสติ อ่ะ ถ้าเรามี P type กับ N type อย่างนี้ให้ P เป็นสีเหลืองๆ ให้ N เป็นสีฟ้าๆ เสร็จปุ๊บ เราต่อศักย์ไฟฟ้า อันนี้เป็นเครื่องหมายของแบตเตอรี่ใช่ไหมครับ เราต่อศักย์ไฟฟ้าให้ขั้วบวกชน P type ให้ขั้วลบชน N type ให้ขั้วบวกชน P type ให้ขั้วลบชน N type สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร ขั้วลบ อิเล็กตรอนมันเคลื่อนที่จากขั้วลบใช่ไหมอิเล็กตรอนมันเคลื่อนที่จากขั้วลบใช่ไหมลบมันก็วิ่งมาทาง N type ลบมันก็วิ่งมาทาง N type ส่วนบวกเนี่ยมันก็วิ่งมาทาง P type ประจุบวกเนี่ยมันก็วิ่งมาทาง P type สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือประจุบวกเนี่ยวิ่งมาทาง P type มันก็เหมือนส่งเสริมไปในทิศเดียวกับการเคลื่อนที่ของโฮมันก็วิ่งมาทางนี้โฮวิ่งมาทางนี้เสร็จปุ๊บ ส่วนลบมันก็วิ่งมาทางนี้ วิ่งผ่าน N type มา ซึ่ง N type ก็มีอิเล็กตรอนให้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่าการต่อศักย์ไฟฟ้าในทิศเนี้ยมันต่อสอดคล้องกับทิศของไดโอดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นโฮประจุบวกเนี่ยมันก็เคลื่อนที่มาทางนี้จากซ้ายไปขวา ส่วนอิเล็กตรอนเนี่ยมันก็วิ่งจากขวาไปซ้ายแบบนี้อ่ะโฮกับอิเล็กตรอนรวมกันมันเสถียรถูกปะโฮกับอิเล็กตรอนรวมกันมันเสถียรเพราะว่าฝั่งหนึ่งขาดอิเล็กตรอนอีกฝั่งหนึ่งอิเล็กตรอนเกินมันมารวมกันมันเลยชอบเลย เพราะฉะนั้นการต่อแบบนี้มันทำให้กระแสไหลได้ เขาเรียกว่า forward bias เขาเรียกว่า forward bias เป็นการต่อที่เอาขั้วบวกชน p type เอาขั้วลบชน n type ของไดโอด มันเลยทำให้กระแสไหลได้ กระแสไหลได้จากการที่ประจุบวกเนี่ยไปเพิ่มโฮตรงนี้แล้วก็ประจุลบไปเพิ่มอิเล็กตรอนตรงนี้มันเลยวิ่งสอดคล้องกันเพราะมันวิ่งมาเติมกันอ่ะบวกมันอยากชนลบอยู่แล้วเนาะ มันเลยอนุญาตให้กระแสไหลได้เป็นแบบ forward bias กระแสไหลได้วาดไว้ตรงนี้นิดหนึ่ง อ่ะถ้าต่ออีกแบบหนึ่งล่ะครับถ้าต่อสลับกัน สิ่งที่เกิดขึ้น <coughs> ก็คือ ถ้าเอาขั้วลบชน P type แล้วเอาขั้วบวก ชน N type ถ้าเอาขั้วลบชน P type เอาขั้วบวกชน N type สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ประจุลบตรงนี้ มันจะมาหาบวกถูกปะแล้วก็ไอ้ขั้วลบตรงนี้มันก็จะมาเติมที่บวกตรงนี้ ขั้วลบตรงนี้มันจะมาเติมที่บวกตรงนี้ หรือพูดง่ายๆคือจริงๆอ่ะโฮมันจะเคลื่อนที่หนีมาหาขั้วลบ และอิเล็กตรอนอ่ะมันจะเคลื่อนที่หนีมาหาขั้วบวก โฮกับอิเล็กตรอนมันวิ่งหนีกัน โฮกับอิเล็กตรอนมันวิ่งหนีกันเกิดอะไรขึ้น โฮเนี่ยอย่าลืมนะว่าการมีโฮหรืออิเล็กตรอนเนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็จะมีจำนวนจำกัดเพราะฉะนั้นถ้าเราดึงโฮมาเรื่อยๆเนี่ย ท้ายสุดตรงกลางๆตรงนี้ครับตรงรอยต่อ PN junction ตรงนี้ รอยต่อตรงนี้เขาเรียกว่า PN junction ถ้าเราดึงโฮมาเรื่อยๆเนี่ย ตรงเนี้ยตรงที่เอา cursor ชี้อยู่เนี่ย ไม่มีอะไรอยู่แล้วนะครับไม่มีอะไรแล้ว เป็นแค่โครงซิลิคอนเฉยๆเลย อิเล็กตรอนก็เหมือนกันถ้าอิเล็กตรอนวิ่งหนีมาตรงเนี้ย ตรงกลางๆตรง junction ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเหมือนกัน ไอการไม่มีอะไรเนี่ย มันทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า depletion region ทำให้เกิด depletion region ตรงนี้สีเทาๆตรงนี้ครับ เกิด depletion region เพราะว่ามันไม่มีอะไรเหลืออยู่แล้วจริงๆก็คือเป็นลบกับบวกอยู่กันอย่างเงี้ยแต่มันไหลไม่ได้แล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าต่อแบบนี้ เอาลบชน P type เอาบวกชน N type เนี่ย กระแสจะไหลไม่ได้ครับเพราะว่าโฮกับอิเล็กตรอนวิ่งหนีกันเกิด depletion region ประจุมันเลยเหมือนว่าประจุมันจะขาดเอ้ย ขอโทษวงจรมันเลยขาด การต่อแบบนี้เลยเรียกว่า reverse bias ไม่ทำให้เกิดกระแสไหล เขาก็เลยบอกว่าไดโอดเนี่ยมันทำหน้าที่ control การทิศทางการไหลของกระแสไฟฟ้า สัญลักษณ์มันเลยเป็นอย่างเงี้ยเหมือนชี้แบบต้องวิ่งทางนี้เท่านั้นห้ามวิ่งอีกทางนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่ะอีกครั้งหนึ่ง ไดโอดมันทำหน้าที่ control การไหลของกระแสได้ยังไง ถ้าเราเอาขั้วเอาแบตเตอรี่ข้างนอกอะขั้วบวกชน P type ขั้วลบชน N type เนี่ย โฮกับอิเล็กตรอนมันสามารถวิ่งมาเจอกันได้โฮเพราะว่าบวกมันก็เหมือนมีโฮแหละบวกมันก็วิ่งมาชนกันโฮกับอิเล็กตรอนวิ่งมาชนกันมันก็เหมือนวิ่งไปได้เรื่อยๆอ่ะ วิ่งไปเรื่อยๆ ลบมันก็วิ่งมาทางนี้บวกมันก็วิ่งมาทางนี้มันมาเติมกันแล้วมันก็วิ่งได้เรื่อยๆ ก็เลยให้กระแสไหลได้เขาก็เลยเรียกว่า forward bias แต่ถ้าเป็น reverse bias เนี่ย โฮกับอิเล็กตรอนมันวิ่งหนีออกจากกันเพราะว่าโฮมันต้องการมาเติมตรงนี้ตรงเติมตรงลบส่วนอิเล็กตรอนมันต้องการมาเติมตรงบวก แล้วท้ายที่สุด วงจรจะขาดไปเพราะว่าตรงเนี้ยตรงกลางๆเนี่ยไม่มีกระแสไม่มีตัวพาประจุแล้วไม่มีโฮไม่มีอิเล็กตรอนแล้วกลายเป็นโครงสร้างเฉยๆ เกิด depletion region เขาก็เลยเรียกว่าเป็น reverse bias กระแสไหลไม่ได้ เพราะฉะนั้นด้วยเหตุนี้ ไดโอดก็เลยเอามาใช้ควบคุมทิศทางการไหล ของประจุได้ของกระแสได้แล้ว